ซื้อแอร์ซื้อแอร์ไปดูราคาสืบราคาก่อน ร้านไหนถูก ซื้อแอร์เมืองสุรินทร์ แซวแซวแซว
อืม
แซว
เออ
มาดูแอร์ครับ
จ้า
มิตซูหมื่นสอง บี ที ยู เท่าไหร่ครับ
มิซูอะไรคะ
มิตซูอะไร
Electric หรือ Heavy คะ
ดูราคาก่อนครับ
พร้อมติดตั้ง
ใช่
พร้อมติดพร้อมติดตั้งหมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
หมื่นพันเก้าร้อย
จ้ะ
ติดตั้งการดูแลหลังการขายอย่างเงี้ยฮะ
รับประกันคอมห้าปีค่ะอะไหล่สองปีค่ะ
ห้าปี ราคาเท่าไหร่นะหมื่น
หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
จ้ะ
เออน่าสนใจราคาถูก สั่งได้เลยไหมฮะ
สั่งได้เลยไหม
ติดสั่งวันนี้ติดได้วันนี้ไหม
อ๋อไม่ได้ค่ะ
วันไหนครับ
ต้องสั่งของก่อนค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คืออาทิตย์นี้คิวไม่ทันแล้วค่ะอาทิตย์หน้าได้อีกทีประมาณวันพุธ
ไม่ทันเนาะ ได้ถ้าราคานี้ก็น่าสนใจอยู่
จ้า
<laughs> ครับผมครับ สั่งหนึ่งตัว
สั่งหนึ่งตัวติดที่ไหนคะ
ที่ขวาวสินลินครับ